วัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะณดาก็จะมาเปิดหน้านะคะ ก็ คือตอนนี้ผู้ติดตามณดานะคะ ก็ครบ 1,000 บริบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามณดานะคะ วันนี้ณดาก็มาเปิดหน้าตามที่สัญญาไว้ในคลิปแนะนำตัวให้แล้วนะคะ ก็ณดาก็ไม่มีอะไรมากที่อยากจะบอกทุกคนนะคะ แต่ว่า คือแบบมันรู้สึกแบบดีใจอะค่ะ ก็คือแบบเห็นครั้งแรกก็คือดีใจเลยแบบ ไม่คิดว่ามันจะมีวันนี้ได้ค่ะ เพราะช่องเก่าของณดานะคะ ก็คือ ชื่อช่องว่าณดาคิสคิดคิสนะคะ แต่ว่า ซึ่งช่องนั้นด้วยความที่ว่าณดาไม่ได้ทำเกี่ยวกับเกม ซึ่งตอนนั้นณดาเด็กมากนะคะ แค่ประมาณ 7-8 ขวบเท่านั้น ซึ่งก็คือณดาก็แบบยังไม่มีแบบคิดว่าแบบจะทำคลิปแนวไหน และตอนนั้นณดาก็ยังไม่รู้จัก Roblox เลยด้วยซ้ำนะคะ ตอนนี้ณดาป.4 นะคะ ก็ณดาเริ่มเล่น Roblox ตอนป.2 นะคะ เพื่อนชวนให้เล่นก็ชอบก็เลยเล่นมาถึงตอนนี้ ซึ่งคือ แบบมันเป็นอะไรที่แบบตื้นตันใจมากเลยค่ะทุกคนก็คือ มันคือแบบ มันบอกไม่ถูกอะค่ะทุกคนคือแบบมันดีใจ แล้วก็แบบไม่รู้จะพูดว่าอะไรแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะค่ะ ก็คือไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ก็ ต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะคะที่พยายามทำให้มาถึงจุดนี้ได้นะคะ ทุกคนทุกคนก็ณดาสัญญาว่าณดาจะทำคลิปต่อไปนะคะ ก็ณดาก็ฝากไว้แค่เท่านี้นะคะเรื่อง FC ที่อยู่โรงเรียนเดียวกับณดานะคะ ก็คือ น้องชื่อที่ช่องชื่อว่าเกมนะคะเออน้องอาจจะไม่รู้นะคะว่าวันนั้นนะคะก็คือเพื่อนน้องพี่รู้จักกับเพื่อนน้องใช่ไหมแล้วก็อันนี้ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะคะ พี่รู้จักกับเพื่อนน้องนะ แล้วก็ แล้วเพื่อนน้องก็ชวนพี่เล่นด้วยอ่ะแล้วพี่ไปดูมาแล้วไปดูในช่องหนูมาแล้ว พี่ก็รู้แล้วว่าหนูเป็นคนไหน คือพี่ก็เดินผ่านหนูหลายรอบมากเลยนะ ก็แบบเดินชนกันบ้าง เดินแบบ เจอหน้ากันบ้างแบบ พี่ซึ่งพี่ขอบอกตรงๆเลยนะคะ ว่าพี่อยู่ห้อง4/3นะหนูอยู่3/5นะพี่เห็นนะ ก็คือณดาก็อยากจะบอกสำหรับ FC ที่อยู่โรงเรียนเดียวกับณดานะคะว่าไม่ต้องเขินนะคะ ถ้าเกิดเจอณดาไม่ต้องเขินก็คือเดินเข้ามาทักได้เลยณดาไม่ว่านะคะ แต่ก็ส่วนใหญ่ณดาก็จะอยู่กับเพื่อนกลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ ทุกคนก็เวลาเดินเข้ามาทักนี่ก็แบบ อย่าแบบ อย่าพูดว่าอย่าเลยดีกว่าก็คือแบบ อย่าแบบ <laughs> ไปแบบว่าเพื่อนณดาเลยแบบเดินเข้ามาแค่ทักณดาก็พอแล้วอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเพื่อนณดานี่คือบางคนนี่คือแบบเอาเรื่องนะคะ โดนด่านิดเดียวก็คือไม่โอเค ก็ทุกคนก็ คือ ขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่ใต้คอมเมนต์จริง ๆนะคะ คือแบบ เยอะมากอ่ะแล้วเดี๋ยว นาดาจะมาบอกช่อง TikTok ของนาดาแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่อง TikTok ของนาดากันเลยนะคะช่องนี้เลยนะ
เหลือโดยด่วน
ดูอยู่ ช่องนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ ฝากไปติดตามกันหน่อยนะคะ ทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยนะคะนาดาทำมานานมากๆแล้วนะคะทำมาประมาณเดือน 2 เดือนแล้วนะคะ ก็ไม่น่าจะนานมากนะคะ ก็เปิดหน้าไปเยอะมากๆแล้วนะคะ ก็จริงๆนะดาก็มีแอบแบบมีนิดนึงนะคะว่าแบบ มีความเขียนอยู่นะคะว่าแบบ ก็คือเท่าที่นาดาลงคลิปไปนะคะ ก็คือ มันมีอยู่คลิปหนึ่งค่ะที่นาดาดูดคลิปจาก TikTok ลงมาลงในช่อง YouTube นะคะ มันก็มีอยู่มันเป็นจะเขียนว่า user อะค่ะทุกคน แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้สังเกตหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดทุกคนสังเกตก็น่าจะเห็นอยู่นะคะ ทุกคนอ่ะ เรื่องช่อง TikTok ของนาดาก็ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับจะไม่ทำเกี่ยวกับ Roblox นะคะ จะทำเกี่ยวกับ Toca Boca เกม Toca Life World มากกว่านะคะ ถ้าเกิดทุกคนรู้จักฝากบอกกันด้วยนะคะ ทุกคนอ่ะงั้นเอางี้เพื่อไม่ให้สับสนนะคะ เดี๋ยวนาดาจะเปลี่ยนโปรไฟล์นะคะ ถ้าเกิดทุกคนอยาก search นะคะ search ง่ายๆเลยข้างบนนี้ค่ะชอนนาดานะคะ ชื่อเหมือน ID Roblox เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนาดาเปลี่ยนโปรไฟล์ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนาดาก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นาดาด้วยนะคะ บ๊ายบาย โปรไฟล์ TikTok เป็นแบบนี้นะคะทุกคน